วันนี้เรามีวิธีการเปลี่ยนหัวปืนยิงหมุดจาก 11 มิลเป็น 16 มิลมาแนะนำค่ะ จากผู้มีประสบการณ์ทางด้านเฟอร์นิเจอร์มากกว่า 40 ปีค่ะ
นี่เป็นบล็อกเก่ามากับปืนนะครับ 11 มิล หมุนเปลี่ยนที่จะเปลี่ยนเป็น 16 มิลคลายตัวออกครับ หมุนแบบนี้เลยครับ
Wow.
หมุนไปทางซ้ายหมุนออก แล้วก็เปลี่ยนตัว 16 มิลเข้ามาใส่สวมเข้าไปครับ หมุนมาด้านขวานะครับ หมุนเข้า หมุนมาด้านขวา หมุนให้แน่นเลยนะครับ หมุนให้แน่นเลยนะครับ เพื่อกันลมให้ออก เสียบสายลมยางนะครับ หมุด 16 มิลครับ จิ้มเลยครับ เตรียมยิงครับ
ระบบลมครับ สิ่งที่ได้มาก็คือเป็นข้อต่อแบบสวมเร็วครับจะเป็นชิ้นงานตัวอย่างครับ เดี๋ยวจะลองดูกับเก้าอี้ตัวนี้นะครับ ส่วนบล็อกตัวนี้เราจะมาลองกันที่หมุดขนาด 11 มิลลิเมตรนะครับ ตัวบล็อกตัวนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กครับ แค่เราสวมเข้าไปในตัวหมุดก็จะยึดหัวหมุดไว้กับตัวบล็อกเพื่อพร้อมจะยิงแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองยิงกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความรวดเร็วในการทำงาน แล้วก็หัวหมุดก็จะไม่มีรอยครับ จะสวยงามและก็เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานของช่าง เดี๋ยวลองมายิงตัวนึงกันนะครับ ประมาณนี้ครับ